สวัสดีครับผมอาร์ตจักรพันธ์กนสูตรครับ
ครับผมภูมิภูบดินทร์วงศ์สง่าศรีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SC Sneak Peek นะฮะวันนี้ครับโอ้โหถือว่าเป็นแขกพิเศษอีกแล้วเป็น EP พิเศษอีกแล้วนะฮะมีน้องภูมิมาเป็นแขกรับเชิญนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับที่ได้มาร่วมงานกับทาง SC Asset นะครับแล้วก็ปกติผมดูช่องพี่อยู่แล้ว SC Sneak Peek
ติดตามอยู่แล้ว
ใช่แวะเข้าไปดูพี่ตลอดเลยวันนี้ได้มาออกซะเองโอ้โหดีใจมากครับ
นะฮะเราก็ดีใจเหมือนกันนะฮะซึ่งวันนี้นี่เรารู้สึกว่าเราอยู่กันที่โครงการ Reference
ครับ
สาทรวงเวียนใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับซึ่งที่นี่เนี่ยห่างจาก BTS วงเวียนใหญ่เพียงแค่130 เมตรเท่านั้นเรียกได้ว่าเดินไปเนี่ยเหงื่อยังไม่ทันออกเลยก็ถึง่แล้วอะวันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยผมเนี่ยจะพาผู้ชมทุกๆคนนะครับชมงานนิทรรศการงานออกแบบกรุงเทพครั้งที่6ครับหรือว่างาน
ใช
Bangkok Design Week 2023 นะครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับจะบอกว่า เอสซีแอสเสท เนี่ยเราเป็นผู้สนับสนุนงานด้วยนะครับซึ่งงานเขานะครับจะจัดขึ้นวันที่ 4-12 กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยในปีนี้ครับคอนเซปต์หลักของงานออกแบบกรุงเทพ 2566 หรืองาน Bangkok Design Week 2023 นะครับคือ
Urban zation Let's make Urban nice for us all หรือเมืองมิตรดี
ใช่ครับต้องบอกว่าถือเป็นพื้นที่สำหรับนักสร้างสรรค์เลยนะฮะจากสาขาต่างๆนะครับคือเป็นการนำเสนอแนวคิดที่ถือว่ามีการนำเป้าหมายในการทำเมืองให้ดีขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมกันพัฒนาให้กรุงเทพของเรานะครับดียิ่งขึ้นในสำหรับวันข้างหน้านั่นเองนะครับมาร่วมกันเป็นมิตรทำเมือง
มิตรทำเมือง
ให้เป็นมิตรที่ดีสำหรับเราทุกคนกันนะครับ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปงานในปีนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่
4 ถึง 12
4 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้ครับ ซึ่งงาน Bangkok Design Week 2023 ในครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นใน 9 ย่านเศรษฐกิจที่สำคัญด้วยกันนะฮะทั่วกรุงเทพเลยไม่ว่าจะเป็นย่านเจริญกรุงตลาดน้อยครับ
เยาวราช
ย่าน3ย่านสยาม
อารีปฏิพัฒน์
ย่านพระนครปากคลองตลาดนางเลิ้ง
วงเวียนใหญ่ตลาดภูคลองสานครับ
ไม่จะเป็นย่านบางโพก็มีเหมือนกัน
แล้วก็พร้อมพงษ์ก็มีครับ
ฮะนั่นก็จะเป็นย่านเกษตรด้วยนะครับและพื้นที่อื่นๆผ่าน4กิจกรรมหลักๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการ Showcase and Exhibition นะครับเป็นการจัดแสดงผลงานและนิทรรศการนักสร้างสรรค์นะครับถือว่าหลากหลายวงการเลยที่เขาเนี่ยมานำเสนอแนวคิดเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมทั้งสามารถต่อยอดนำไปใช้ได้จริงด้วยนะฮะ
ครับ ครับดีมากๆเลยกิจกรรมนี้กิจกรรมต่อมานะครับคือ Talk and Workshop การบรรยายและเวิร์กช็อปออนไลน์เพื่อการเติมเต็มความรู้และแนวคิดใหม่จากนักสร้างสรรค์และผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในและต่างประเทศซึ่งมีหลากหลาย
ครับ
section เลยครับล้วนแต่น่าสนใจทั้งนั้นเลย
ใช่ครับและก็ยังจะมีในเรื่องของ Event and Program นะครับเป็นกิจกรรมสร้างบรรยากาศ และความเคลื่อนไหวให้กับเมืองในหลากหลายรูปแบบครับ ตั้งแต่การแสดงดนตรีนะครับ การฉายภาพยนตร์ ศิลปะการแสดง งานสร้างสรรค์ ไปจนถึงการเปิดบ้าน Open House นั่นเองครับ
น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจอีกแล้ว ผมอยากชมดนตรีนะ
ใช่
มีดนตรีไหมวันนี้
นะมีแน่นอนนะฮะเย็นนี้นะฮะ
ครับ โอเคดีเลย ต่อมานะครับ คือกิจกรรม Creative Market Platform and Promotion นะครับ
ครับ
ถือเป็นตลาดนัดที่สร้างสรรค์ในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับ เปิดกว้างสำหรับนักสร้างสรรค์ทุกวงการเลย เพื่อสร้างโอกาสในการขายสินค้านะครับ แล้วก็การทดลองตลาดด้วยนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจนะครับ และการสร้างรายได้ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงกิจกรรมนะครับ การกระตุ้นการขายให้กับร้านค้าในย่านด้วย ทุกกิจกรรมดูแบบว่ายิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ
น่าสนใจมาก ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องตัวอย่างของที่นี่กันด้วยนะฮะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมของ Reference สาทรวงเวียนใหญ่นะครับเขาก็เอางานกิจกรรมที่ชื่อว่าถลกหนังเนี่ยมาจัดแสดงให้ดูกันด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูห้องตัวอย่างในทั้ง 3 ห้องกันครับเดี๋ยวเรามาดูที่ไซส์แรกกันก่อน ก็คือเป็นห้องสตูดิโอนั่นเองนะฮะ ขนาดเนี่ยประมาณ 26-27 ตารางเมตรโดยประมาณ เป็นไงน้องภูมิพอเข้ามารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกใหญ่กว่า 27 เนาะใหญ่กว่า
ใช่ไหม
27ไหม
ความรู้สึกเข้ามาคือแบบเฮ้ย
โอ้
มันกว้างอ่ะ
เหมือนไม่ใช่ 27 เลยอ่ะ
นะฮะเนี่ยแล้วพอเข้ามาครับอย่างที่บอกไปนะเขาจะมีการจัดแสดงงานเวิร์กช็อปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน craft เขาก็มีนำมาโชว์ให้ในห้องตัวอย่างด้วยเนี่ยแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาชมได้โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกัน
อ๋อ
มาต่อกันที่ห้องตัวอย่างที่ 2 ครับผม
อืม
ขนาด 32 ตารางเมตรครับเข้ามาเลยนะฮะก็จะเป็นแบบ one bed นั่นเองนะครับนี่ครัวปิดด้วย แล้วเขาก็ยังจัดแสดงนี้เลยครับน้องภูมิครับโอ้โห
โห สวยๆทั้งนั้นเลย
งานเครื่องหนังเห็นไหมงานกระเป๋าต้องบอกว่าย่านเจริญรัตน์ย่านวงเวียนใหญ่เนี่ยคือเขาดังขึ้นชื่อในเรื่องของความเป็นแบบ
ครับ
craftsmanship ความเป็นเครื่องหนังมาก
เครื่องหนัง
ใช่เห็นไหม รวมไปถึงนี่นะฮะโอ้โหเป็นการจัดดอกไม้จากร้าน Les A Flower Says นั่นเองนะครับผมทำให้ห้องมันดูมีชีวิตชีวา
ข้างล่างนี้ก็เป็นเครื่องหนังใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูสวยไปเลยอ่ะ
สวยไปเลยนะฮะซึ่งมันก็ดูเข้ากับห้องนะพี่ว่า
ครับผมว่าเข้ามากๆเลยแหละเข้ามากๆ
ใช่ ดูมีคอนเซปต์ดูมีสไตล์นะฮะ มาในส่วนนี้นะครับถือว่าเป็น NFT ที่ใครหลายคนเนี่ยต้องมาลองเล่นดูเลยนะครับจะบอกว่าโครงการ Reference สาทรวงเวียนใหญ่เนี่ยมี NFT ที่ถือว่าถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาแบบเฉพาะกิจด้วยครับร่วมกับงาน Bangkok Design Week 2023 ที่มีจำนวนเพียง 100 ชิ้นเท่านั้นนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมต้องรีบมาสแกนกันนะฮะต้องบอกว่าเป็นดีไซน์คอนเซปต์ที่ถือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นแบบ Day and Night มีสไตล์ของคนยุคใหม่ Gen Y นั่นเองนะครับสแกนง่ายๆเลยนะครับสแกน QR Code ปุ๊บก็สามารถที่จะ รับส่วนลดอาหารเครื่องดื่มได้ถึง 5 ร้านค้า โดยก็จะถูกสุ่มกันไปนะฮะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ร้านค้าไหน แล้วก็ไปใช้ส่วนลดตรงนี้ในย่านของร้านค้าวงเวียนใหญ่ได้เลยครับ
ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ก็ติดตั้งแอปพลิเคชันครับ แล้วก็ภายในแอปเนี่ยก็จะมีตัวสแกนอยู่นะฮะเราก็เข้ามาสแกนได้เลย หลังจากสแกนนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเอ้ยเราได้ส่วนลดในร้านไหน นี่ของผมเนี่ยได้ 20 บาทนะครับ จากร้าน Dini and a Flower Say นะครับจำนวน 1 แก้ว ก็คือผมเอาไปยื่นให้ร้านค้าได้เลย ตรงนี้นะครับก็คือชั้น 2 ของ Sale Gallery เนาะแล้วก็จะมีคาเฟ่แบบสุดชิคอย่างนี้เลย
ครับ ใช่ครับ ที่ชื่อว่าร้าน Kaufman Roastery นั่นเองนะฮะ จะบอกว่าเมนูของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากและ unique มากๆนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มและของหวานนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ขึ้นมานั่งพักผ่อน ดื่มกาแฟหรือดื่มน้ำต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ที่ชั้น 2 ต้องขึ้นมาครับ และโซนชั้น 2 ที่อยู่บริเวณด้านนอกนะครับ นี่เลยครับออกมาเนี่ยก็จะเจอกับ 3 ศิลปินตัวน้อยนะฮะที่บอกว่าแบบเก่งและมากความสามารถมาก ๆ เลยนะฮะเขาเก็บ inspiration ในย่านวงเวียนใหญ่เนี่ยออกมาดีไซน์ภายใต้คอนเซปต์ Little Big Inspiration นั่นเองครับน้องภูมิ
ก็จะมีทั้งหมด 2 รูปภาพนะครับ ก็คือ People of วงเวียนใหญ่กับ Heart of วงเวียนใหญ่
นะฮะก็ถือว่าสวยงามมากๆนะฮะและคอนเซปต์ก็ดีมากๆ อยากให้ทุกท่านที่มาเนี่ยมาดูโซนนี้ด้วยนะฮะและเพียงเช็คอินก็จะได้ปฏิทินจาก Reference สาทรวงเวียนใหญ่ไปด้วยนะฮะนี่จะบอกว่าสวยมากๆ
ปฏิทินสวยมาก
น่ารักมาก
อ๋อเป็นรูปของนี่ไง People of วงเวียนใหญ่
ๆใช่ครับนะฮะก็จะได้แบบนี้ไปเลยอ่ะอย่าลืมนะฮะมาเช็คอินที่ Reference สาทรวงเวียนใหญ่กันครับ
นี่ครับห้องสุดท้ายครับ60 ตารางเมตรครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำมาพี่ไอซ์มาดูกัน
อ่ะไหนไปดูซิโอ้ย
โอ้โห
ถือว่าเป็นห้องแบบใหม่ที่เขาทำเพิ่งเสร็จเลยนะ
โปร่งโล่ง
ใหญ่มากๆ 60 ตารางเมตรนี่ดูพื้นที่ตรงนี้ฮะ
พื้นที่เยอะมากๆ
สมมุติเราทานข้าวไปด้วยใช่ไหมลูกอาจจะนั่งเล่นเกมไปด้วย คุณแม่ทำครัวไปด้วย โอ้โห คือมันแบบมันเห็นกันหมดไง
ครบอะครบทุกฟังก์ชันเลย
ครบทุกฟังก์ชันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ยืดแขนยืดขาเลยครับห้องนี้
กว้างมากกว้างมากนะฮะ และนี่อย่างที่บอกไปเขาก็ยังแบบมีงานคราฟต์นะครับ อย่างอันนี้ Let a Flower Say เนี่ย ดอกไม้ตรงนี้มาแสดงด้วยนะครับ เข้ามากๆ แล้วก็มีตรงนี้อีกนี่อย่างหมอนอันนี้นะครับ A Creative Mind เนี่ยเป็นการดีไซน์ที่ถือว่าเก๋ไก๋ตอบโจทย์กับคน Gen Y คนรุ่นใหม่มาก
ดูเรียบหรูไปเลยเนาะพอมีพวกนี้เข้ามา
เรียบหรู นะฮะ อันนี้อีกนี่เป็นไง โอ้โห จาก Minimal Warm Modern นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดูดี
ครับมีสไตล์
เข้ากับคอนเซปต์มีสไตล์เข้ากับคอนเซปต์ของห้องมากนะครับอ่ะเราเข้ามาดูห้องกันต่อข้างใน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 ซึ่งไม่ได้เล็กเลยนะคุณผู้ชม และเตียงเนี้ยก็สามารถที่จะดันขึ้นและพับเก็บขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
อ่า
เป็นการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันที่ถือว่าถ้าไม่อยากทำเป็นห้องนอนทำเป็นห้องอย่างอื่นก็ได้ เนาะอ่ะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่เอาไว้รับแขกแล้วก็เป็นห้องนอนที่2อ่ะก็ใช้ห้องน้ำที่นี้ได้เนาะ
อืม
ทีนี้มาดู master bedroom นี่ฮะโอ้โห มา
โอ้โหระเบียงกว้างเหมือนกันนะพี่
ระเบียงกว้างมากนะฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ถือว่าเป็น 60 ตารางเมตรที่เข้ามาตอนแรกพี่นึกว่าประมาณสักแบบ 65-70 ด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
คือมันดูใหญ่มากอ่ะ เป็นการจัด layout ที่ถือว่าแบบ
คุ้มค่าคุ้มเนื้อที่มากอืม
คุ้มค่านะฮะลงตัวมากๆ waste space พื้นที่ของเขาที่เสียไปเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อ่า
เนาะ คือเป็นการแบบจัด layout ที่ดีมาก โดยเฉพาะโซนเนี้ยพี่ชอบที่สุด
ยังได้ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะแอบวะหลบไปตรงนี้ได้อีกเออ
ใช่ มีตู้เสื้อผ้าเก็บตรงนั้นได้ด้วย ตู้เก็บของอะไรอย่างนี้นะฮะก็ได้ตรงนั้นเหมือนกัน
เออ เออ
คุณผู้ชมต้องรีบเข้ามาชมที่ห้องกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันต่อ ไปดูกันนะฮะว่า Exhibition ที่ปีนี้ SC เป็นสปอนเซอร์เนี่ย มีจัดในแต่ละย่านแต่ละย่านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับภูมิไป
อืม ไปอยากดูแล้วไป
ครับเจริญรัตน์ซอย 3 นั่นเองนะฮะ
และนี่คือร้าน
นี่เลย
A Flower Say นะครับโอ้โห
นี่ตอนนี้เขากำลังเวิร์กช็อปทำกล่องดอกไม้กันอยู่นะคุณผู้ชม ตามเข้ามาดูกันเลยฮะ
นี่นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านดินคอฟฟี่นะครับนอกจากเป็นร้านกาแฟแล้วเนี่ยข้างๆก็คือเป็นร้านทำดอกไม้ด้วย
ใช่แล้วและนี
นี่
่
ที่ผมสแกนเมื่อกี้ไงที่ผมได้ส่วนลดเนาะผมก็จะเอามาแลกเลยที่นี่ วิธีแรกนะครับก็คือเมื่อเราสแกนเสร็จเราก็จะได้รูป NFT นะครับเราก็โชว์รูปภาพให้กับพี่เขาเลย
โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอเครื่องดื่มสักครู่นะคะ
ได้ครับผมรับเป็นชาไทยนะ โอเค อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ
เหมาะมากเลยฮะ
ครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ตรอกงูเห่านั่นเองนะฮะกับนี่เลยครับ The Craft by มหา Art and Craft นั่นเองนะครับจะมีการเวิร์กช็อปนะครับ DIY พวงกุญแจหนัง by มหา Art and Craft ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการถลกหนังทำมือร้านเครื่องหนังของมหาเนี่ยเป็นยังไงตามมาเลยครับ
ไป
มา โอ้โห เป็นไง ร้านดูดีมากเลยนะคุณผู้ชมนี่
คลาสสิกสุด
ใช่ฮะ นี่เป็นไงกระเป๋า สวยงามนะจะบอกว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยคือเป็นงานคราฟต์งานที่แบบงานฝีมืองานทำมือนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวจะมีการเวิร์กช็อปเกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับที่นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ๆมาเดี๋ยวเรามาลุยเวิร์กช็อปกันเลยดีกว่า
bye นะฮะ
ไป
นี่โอ้โห
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นะฮะนี่ก็คือแบบบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกัน คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพเนี่ยเป็นเทศกาลที่สำคัญมากๆเลยนะฮะเขาได้รับการบรรจุไว้ในปฏิทินของกรุงเทพมหานครเลยครับและเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์และการผลักดันให้กรุงเทพเนี่ยได้รับคัดเลือกเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ยูเนสโกในสาขาด้านการออกแบบอีกด้วยนะครับโดยยอดผู้เข้าชมงานในแต่ละปีนะฮะจะบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยผู้เข้าชมมากถึง
ครับ
400,000 คนเลยน้องภูมิ
โอ้ 400,000 คนเลยเหรอครับ
เยอะมากๆนะฮะ
SC Asset ครับในฐานะบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการสร้างระบบนิเวศการอยู่อาศัยที่ดีเราจึงต้องการปลุกชีวิตในย่านเมืองเก่าอย่างวงเวียนใหญ่ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งและยังรักษาคุณค่าเดิมของย่านเอาไว้ไปพร้อมๆกับการสร้างสมดุลต่อความเปลี่ยนแปลงของเมือง
และต้องบอกอย่างนี้อีกนะฮะว่าย่านวงเวียนใหญ่เนี่ยถือว่าเต็มไปด้วยร้านค้าเครื่องหนัง ร้านขายผ้านะฮะรวมไปถึงสิ่งของงาน DIY ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากๆเลย SC Asset เนี่ยเขาเลยเนรมิตพื้นที่คอนโด Reference สาทรวงเวียนใหญ่แห่งนี้เนี่ยให้ถือว่าเป็น venue ของการแสดงงานหลักเลยนะฮะของโซนวงเวียนใหญ่เลย ภายใต้ธีมที่มีชื่อว่าอย่างที่บอกไปครับถลกหนังวงเวียนใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อที่จะตีแผ่ตัวตนและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ของย่านนี้ครับซึ่งก็ถือว่าประกอบไปด้วยหลากหลายกิจกรรมเลยนะน้องภูมิ
ครับผมนิทรรศการถลกหนัง The Marker อยู่อย่างย่านเจริญรักซึ่งนำของดีประจำย่านมาจัดแสดงผสมผสานเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจและยังมีกิจกรรมสร้าง NFT ด้วยครับงาน Projection Mapping Workshop ทำมือตลาดสร้างสรรค์ไปจนถึงย่านฉายหนังสารคดี
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นการแสดงที่อลังการมากๆนะฮะและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเวที
โหหลายอย่างมาก
talk ที่ถือว่าน่าสนใจในหลากหลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความท้าทายนะครับของการขับเคลื่อนสู่อุตสาหกรรม DIY ภายในย่านนะครับก็ถือว่ามาฟังกันได้ อนาคตของอุตสาหกรรมนะครับเครื่องหนังว่าจะเป็นไปอย่างไร หรือการพัฒนาเจริญรัฐนะครับสู่ความเป็นย่านสร้างสรรค์ และการออกแบบสินค้าทำมือให้แข่งขันไปสู่ตลาดได้นะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าการออกแบบนะครับสามารถใช้เป็นเครื่องมือสร้างคุณค่า และต่อยอดทางเศรษฐกิจได้อย่างสุดปังครับ
อืม นี่ก็เริ่มค่ำแล้วครับ ตอนคืนเนี่ยเขาก็จะมี projection mapping ครับ แล้วก็ยังมีหนังกลางแปลงข้างหลังนี้ด้วย
ใช่ครับ ถือเป็นกิจกรรมในช่วงเย็นที่ Reference สาทรวงเวียนใหญ่นะครับ อย่างที่บอกไปงานเขาเนี่ยจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็สำหรับการฉาย Projection Mapping กับฉายหนังกลางแปลงเนี่ยจะมีทั้ง 2 สัปดาห์เลยก็คือมี 4 กับ 5 กุมภาพันธ์ และก็ที่กำลังจะถึงนี้ครับ 11 กับ 12 กุมภาพันธ์นี้ครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมทุกท่าน
ครับ
มาชมกันได้นะครับ นี่บรรยากาศก็จะ
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เลยนะฮะ
มีความคึกคักคึกคืน
สำหรับหนังภาพยนตร์ที่เข้ามาฉายเนี่ยจะบอกว่ามาจาก Doc Club ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นคลับที่มีชื่อเสียงในย่านของศาลาแดงซอย1เขาก็ยกมาฉายที่นี่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักเตะเสื้อลืมยี่นะครับหรือว่าจะเป็นไซอิ๋วโอ้โห
ว้า
อยากให้ทุกคน
ดูประจำเลย
มาติดตามเลยเคยดูใช่ไหม
ครับ
ทุกคนน่าจะเคยผ่านมานะฮะเป็นไงบ้างครับวันนี้เราสองคนนะฮะก็พาคุณผู้ชมเนี่ยไปตะเวนทั่วย่านวงเวียนใหญ่เลยรู้สึกไงบ้างวันนี้
โอ้วันนี้สนุกมากครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ที่ได้เห็นแบบว่าบรรยากาศจริงๆว่าตรงเนี้ยเขาเป็นเครื่องหนังจริงๆอ่ะ
แล้วก็จะบอกว่าประวัติความเป็นมาในแต่ละย่านแต่ละที่เนี่ยมีความสำคัญกับชุมชนย่านวงเวียนใหญ่มาก อย่างที่บอกไปครับ SC Asset เนี่ยเราให้ความสำคัญในย่านของความเป็นวงเวียนใหญ่เพราะว่าคอนโด Reference ของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นชุมชนกับ Developer กับภาครัฐและเอกชนต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของงาน Bangkok Design Week 2023 ที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันครับและอย่าลืมนะครับฝากติดตามกันได้นะครับที่ Channel ของ SC Asset Online นะฮะฝากกด Subscribe ด้วยกันแล้วกันและ SC Sneak Peek ใน EP หน้าจะพาไป Sneak Peek กันที่ไหนติดตามกันต่อไปกันแล้วกันวันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ